แอบมองอยู่อย่างนี้ก็ดีเท่าไหร
เพราะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายถ้าบอกรักอาจเสียเธอไป ก็ได้เก็บไว้ อาจได้รักนานกว่าพูดไป แค่ได้ใกล้กับเธอก็พอ อย่าไปขออะไรให้เสี่ยง ไม่ใช่ว่าไม่รักเธอแต่คือฉันไม่กล้าจะบอกไป
ร้องไห้เลยวะ
ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิมก็ไม่พูดดีกว่า แอบรักแบบนี้ มันก็ดีกว่าบอกแล้วเสียใจ
เอ้าทำไมต้องเงียบกันหมดได้แล้วครับเนี่ย
นี่ครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
เป็นไงครับสนใจจะลงจากหลังคนนั้นมาขึ้นหลังคนนี้แทนเลย
บอกเลยว่าจังหวะนี้
โดนถีบเข้าหน้าเอาขอโทษครับหยอกเล่นเฉยๆหยอกเล่น
คุณผู้หญิงฮะ
เดี๋ยวจะให้ลองให้มินี่ฟัง เรียกน้องสาว
อะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ
มินี่มินี่มา
หรือเธอมีวิชา แค่ท้าสะกดใจ หามองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่ง
ช่วงตำรวจพบปะประชาชนนะฮะ
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม มา
สุดจะเพาะ
ตั้งใจฟังกันจนเงียบขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้สุดยอดเสียงมันสะกดทุกคนไปแล้วนะฮะ
ใช่เหรอ
ขอเพลงแบบเศร้าๆสักแบบหนึ่งเพลงนะเอาแบบว่าให้ตำรวจน้ำตาไหลนะ
จำไปดิ
พี่ลูเซียวหักพอดี
มันอยู่ มันอยู่กันลาดครับพี่มาดิมาดิ
จ่าจ่า
ขอเพลงเศร้าๆเลยเหรอ
ลูเซียว
เศร้าเศร้าเขาบอกเขาขอเศร้าเศร้าได้ยินปุ๊บก็ร้องไห้เลย
ผมผมผมอยากฟังแบบเศร้าๆอะค่ะ
อกหักเหรออกหักมาเหรอ
ว่าแต่ใครทิ้งเองอะ
ใช่ครับอกหัก
มันเหมือนคุกที่มองไม่เห็นใช่ปะ
ใช่ครับ
จะหนีมันไปอย่างไร จะขังตัวเองเอาไว้ในจินตนาการ
โอ้โห
ว่าไป
กูจุกเลย
แค่พูดกูจะร้องไห้แล้ว
กูจุกเลย
ซึ้งตั้งแต่
ออกประเทศแป๊บ
ไทเกอร์มินนี่มายังครับ
กำลังมาครับ
โอเคครับตามไม่เห็นนะพี่ทอยเขาอยากเจอ
มินิมินิ
ชีวิตมัน happy มากเหรอวะ
ขอเพียงยังไปไม่ไหว
เออ
อาจารย์ไปเลยครับ
ทุก
เอาขอเพลงได้นะขอ
ชีวิตมัน happy มากหรือเปล่าวะเดือเพลงเศร้าไม่ได้เลยเนี่ย
ผมอยาก
ใช่ไหมครับ
ผมอยากให้ทุกคนฟังผมไว้นะครับ
อ่ะกล่าวกล่าวกล่าวก่อนเริ่มเพลงด้วย
สำหรับคนที่เขา
อัญเชิญพระราชนาไป
สำหรับคนที่ไม่มีใจเนี่ย ต่อให้คุณจะลงใจไปเท่าไหร่อะยังไงคุณก็ไม่ได้กำไรกลับคืนนะครับ
โอ้โห ออกประเทศแล้วจริง โอ้
จบแล้วพี่จบแล้วพี่โช เขาไม่ไม่โอเคเขา
โอเคไง
ยังไงมินนี่ไงเจ๊ก
มินนี่นะ
มินนี่
จ้า
มินนี่มาฟังบทเพลงเศร้าๆของพี่ทอย
โอ้โห พี่ทอยยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ฮะฮะพี่ทอย
มีฮะ
โอ้ลืมลืมน้องลืมนุ่งแล้วไง
ไปทางหัวใจทำไมยังทน
โอ้
เรื่องไม่อีกกี่หนนะ
โอเคไว้ก่อน
ใจร้ายปวดไปทางหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ก็ฉันนั้นลงใจให้เธอปลอบใจตัวเองว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหวและน้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคองก็ค่อยค่อยไกลจนหลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น
ใช่อยากตี
มันไว้จะหลุดพ้นเมื่อไรทำ ไม่อยู่อย่างนี้
โอ้กูเศร้ากูเศร้า
ซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจ ทำไมยังทน
บังมาดิ
ไม่มีกี่คนนะคน ใจร้าย ปวดไปทางหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ แต่ฉันนั้นลงใจ ให้ เธอ
หยุดหลอกตัวเองได้แล้วว่าเขาจะกลับมาสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กลับมาหรอกครับ
โอ้
Holy shit
มีใครมีข้าวน้ำอาหารบริจาคไหม
เกอร์
ใครมีข้าวน้ำอาหารบริจาคไหมนุ่ม
เขาเอา
ว่าไงสุดล่อ
ไม่มีไม่ไม่มีของกินแล้ว
ว่าไงครับน้องมินนี่ใช่ปะ
ใช่เราไม่เจอนานแล้วนะเราไม่เจอกันนานแล้วนะตีเลย ลืมน้องแล้วลืมน้องไปแล้ว
ไม่ได้ลืมยังจำได้อยู่
อ๋อน้องจำได้
เนี่ยมีแต่ มีแต่เจ๊เนี่ยดูแลมินนี่อยู่ประจำ
ค่าหายไป
ถ่ายถ่ายพี่ก็พอแล้วลูกไม่มีถ่าย ถ่ายพี่กับพ่อเจมส์ก็พอแล้วลูก
โอ้ยหนูถ่ายยันผบอ่ะ
นี่พี่โรเซียก็ว่างเงินเต็มกระเป๋าเลยพี่โรเซีย
เอ้ยเอามาแบ่งให้ผมบ้างก็ได้นะผมว่าไม่มีตังค์
โดนไปเลย
อุ้ย
ทำอะไรผิดล่ะ